ส่งไปออกช่อง5ไปเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ถัดไป จากต่อไปนะ ช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืน 20 นาที ทางเจ้าที่ดับเพลิงของเทศบาลเมืองแก่งคอยนะครับพร้อมด้วย ทางนายอำเภอ แก่งคอยนะครับท่านอำเภอเอกพร เราก็จะดำเนินการ ให้ดับเพลิงให้สงบให้
นายครับชานิดครับ
ทำให้อยู่ครับการดำเนินการ
โดยทันทีโดยเร่งด่วนนะครับฝากประชาสัมพันธ์นะครับ ความประสงค์จะบริจาคเงินช่วยเหลือนะครับผู้ประสบอัคคีภัยของแก่งคอยเรานะครับตอนนี้ทางกองอำนวยการเรานะครับได้ตั้งพี่น้องผู้ประสบอัคคีภัยของแก่งคอยเรานะครับ
มาเปล่าเมื่อคืนให้พี่เขามาผมมา
เมื่อคืนไม่เห็น
ให้พี่